สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการ Rock U นะคะ รายการที่จะทำให้คุณเล่นเพลงร็อกได้ในเวลาไม่กี่นาทีค่ะ อยู่กับครูฝ้ายค่ะ Over Me Super Sub วันนี้นะคะจะมาสอนเพลง Plug In Baby ของ Muse ค่ะ เพลงนี้นะคะก็จะอยู่ในคีย์ D dog ก็คอร์ดแรกที่จะเริ่มก็คือคอร์ด D ค่ะ คอร์ดที่ 2 F sharp G แล้วก็กลับไป D เริ่มที่ D dog แล้วก็ตัว 5 นะคะ ในคอร์ดหนึ่งจะเล่น 3 ตัว แล้วก็ตัวที่ 8 ตัว D เหมือนกันแต่คนละ octave 1 5 8 ก็คือใช้นิ้วชี้ นิ้วนาง เห็นว่าเว้น fret หนึ่งแล้วก็ขึ้นมาเล่นตรงสายนี้ นี่ค่ะ สายที่ 3 อยู่ fret เดียวกันแต่คนละเส้น ลำดับการเล่นก็เป็นสายนี้ จังหวะก็ แล้วพอเปลี่ยนคอร์ดก็เลื่อนมาทั้งชุดเลยจาก D dog ไป F sharp เลื่อนมา1 เฟรตเป็น G แล้วก็กลับไปที่ D dog นี่นะคะ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามมาได้นะคะที่ facebook.com/rockacademythailand ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเรียนเบสก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเหมือนกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้รายการ Rock U ต้องขอลาไปก่อน พบกับรายการ Rock U ได้ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ